ครับสวัสดีแฟนเพจหนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวอาชญากรรมนะครับวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 14 มกราคม พุทธศักราช 2565 นะครับเวลา 9:10 น.นะครับผมหนุ่มสารยานะครับหัวหน้าผู้สื่อข่าวภาคสนามนะครับวันนี้ มาอยู่ณบริเวณพุทธมณฑลสาย 1นะครับ วันนี้ผม จะนำเสนอการปฏิบัติงานนะครับของเจ้าหน้าที่จราจร กลางนะครับการกวดขันวินัยจราจรนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับชม ไปพร้อมๆกันนะครับถูกต้องหรือไม่นะครับ เป็นไปตามระเบียบของตล.หรือไม่อย่างไรนะครับสี่ข้อแตกต่างนะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะมีลักษณะนี้นะครับว่าท่านปฏิบัติตาม คำสั่ง ของผบ.ตร.หรือคำสั่ง นะครับการตั้งด่านนะครับ สี่ข้อแตกต่างนะครับ การตรวจด่านตรวจรูปแบบใหม่นะครับ1ต้องได้รับอนุญาตจากผู้บังคับการนะครับยศชั้นพลตำรวจตรีขึ้นไปนะครับ2ต้องแสดงหมายเลขโทรศัพท์ผู้บังคับการนะครับและสายด่วน1599นะครับท่านผู้ชมครับ เพื่อรับข้อร้องเรียนนะครับ3ต้องติดกล้องนะครับวงจรปิดที่ด่านนะครับบันทึกภาพ การปฏิบัติงานนะครับสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้นะครับประมาณ3วันนะครับ แล้วก็ข้อที่4นะครับเมื่อประชาชนนะครับมีสิทธิ์ ประชาชนมีสิทธิ์ใช้มือถือนะครับบันทึกภาพ ในการตรวจค้นหาผู้กระทำความผิด เดินทางมาคนเดียวนะครับจะมีเจ้าหน้าที่คอยบันทึกภาพให้นะครับคือข้อแตกต่างนะครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้ผมจะพาท่านผู้ชม ชมไปพร้อมๆกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ระยะนะครับ150 เมตรนะครับผมจะดู150 เมตรได้หรือไม่นะครับ อันดับที่2นะครับป้าย ก่อนเข้าจุดตรวจนะครับหรือด่านตรวจ นะครับท่านผู้ชมครับ สักครู่นะครับ วันนี้ก็เป็นท่านผู้กองนะครับจตุรงค์นะครับเป็นผู้ควบคุมด่าน ในเวลานี้นะครับของ จราจรกลางนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับขยับ ดูนะครับระยะ150 เมตรนะครับป้าย ที่ด่านนะครับตัวนี้ดูนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ป้ายหน้าด่านไม่มีนะครับ ป้ายผู้คุมด่านนะครับแล้วก็ เบอร์โทรกล้องวงจรปิดนะครับ1599ก็ไม่มีนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมครับผมจะแผนภาพให้ผู้ชมดูนะครับ ทีนี้เป็นบริเวณครับพุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับพุทธมณฑลสายหนึ่ง นี่ฮะจะฮะ นี่ฮะไม่มีครับ เนี่ยฮะ150 เมตรนะครับท่านผู้ชมครับดูนะครับ ดูสิว่าครับการตั้งด่านที่ถูกต้องครับเป็นไปตามระเบียบของตล.หรือไม่อย่างไรนะครับท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมในครั้งนี้นะครับ ดูนะครับ ป้ายนะบริเวณด่านครับไม่มีนะครับแล้วก็ต้องวงจรปิดก็ไม่มีนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมอีกครั้งหนึ่งนะครับใกล้ๆนะ นี่ผมไม่ต้องเข้าไปใกล้นะครับผมอยู่ในบริเวณ ริมถนนนะครับเพราะว่าอันตรายมากครับการจราจรก็ รู้สึกว่าจะ ใช้ความเร็วพอสมควรนะครับ ก็มีผู้ปฏิบัตินะครับประมาณ5นายนะครับ5นายรวมทั้ง ผู้คุมด่านครับท่านผู้กองจตุรงค์นะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะฮะ ระยะป้ายนะครับ150 เมตรนะฮะไม่มีป้ายนะครับ ไม่มีป้ายไม่มี กล้องวงจรปิดก็ไม่มีนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะท่านผู้ชมครับ ดูนะครับดูทางเจ้าหน้าที่จะเรียกนะครับว่า ตอนนี้ไม่เรียกนะครับท่านผู้ชมครับไม่เรียกนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับใช้วิทยาการรับชมนะครับว่าเป็นไปตาม ระเบียบคำสั่งนะครับของท่านผบ.ตร.ท่านสุวัสดิ์ แจ้งยอดสุขหรือไม่นะครับ เราเรียกรถดินนะครับขนดินนะครับ ดูนะครับผมจะพาท่านผู้ชมดูไปสักระยะนะครับ ครับสวัสดีครับแฟนเพจหนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวอาชญากรรมนะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมในเพจของหนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวอาชญากรรมนะครับได้นำเสนอการปฏิบัติงานนะครับของเจ้าหน้าที่นะครับจราจรกลางในวันนี้นะครับที่พุทธมณฑลสายหนึ่งนะฮะ ว่า เน้นๆนะครับคือเป็นไปตามระเบียบ หรือคำสั่งของตล.หรือไม่นะครับ ประเด็นอื่นเราคงยังไม่ต้อง พูดถึงนะครับท่านผู้ชมครับเราพูดถึงแค่ว่าการปฏิบัติงานหรือการปฏิบัติหน้าที่คำสั่งของพตล.มีความหมายหรือไม่อย่างไรนะครับ นี่ท่านผู้คุมด่านนะครับจะยืน นะฮะจริงๆระยะ550 เมตรนะครับที่ท่านผู้ชม ที่ติดตามนะครับในเพจหนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวอาชญากรรมนะครับก็ประมาณ150 เมตรนะครับตอนนี้ก็ ผมว่ายังไม่ถูกต้องนะครับท่านผู้ชมครับผมหวังว่า ทางผู้กองนะครับ ผู้คุมด่าน โอกาสต่อไปคงจะมีการปรับปรุงนะครับ แก้ไขนะครับตามคำสั่งของผบ.ตร.นะครับโดยเคร่งครัดนะครับ นี่นะฮะดูนะครับท่านผู้ชมครับ150 เมตรไม่ได้นะครับป้าย ก่อนเข้าด่านนะครับนะฮะไฟวาบวาบ ก็มีแค่ไฟรถตาโล่นั่นเองนะครับแล้วก็กล้องวงจรปิดก็ไม่มีนะครับ จะเป็นจุดกวดขันวินัยจราจรนะครับ <coughs> ดูนะฮะตอนนี้ยังไม่เรียกนะครับยังไม่เรียกครับ ไม่เรียกครับต้อง เมื่อสักพักนี้ก่อนที่ผมจะลงมาถ่ายทอดนะครับนำเสนอการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ก็การจราจรก็คับคั่งก็พอสมควรนะครับท่านผู้ชมครับณ บัดนี้นะครับก็ยัง ไม่มีการเรียกนะครับ เนี่ยฮะ ครับฝากถึงท่านผบ.ตร.นะครับตอนนี้ผม หนุ่มสารยานะครับก็ได้มาตรวจสอบดูว่าการปฏิบัติงานนะครับการปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งเต็มไปตามคำสั่งหรือ หลักเกณฑ์นะครับการใช้ การตั้งด่านนะครับแต่ละครั้งเนี่ยฮะต้องเป็นไปตามระเบียบ ของท่านสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขหรือไม่นะครับ และคำสั่งของท่านนะครับ เป็นผล หรือไม่อย่างไรนะครับท่านผู้ชม ก็ติดตามผมหนุ่มสารยาครับไปเรื่อยก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางยูเทิร์นนะครับทางยูเทิร์น ในทางกลับรถนะครับตัวนี้เป็นบริเวณกลับรถนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นบริเวณการกลับรถ ดูนะครับนี่เป็นบริเวณกลับรถนะครับเป็นทางกลับรถ เพื่อจะมุ่งหน้าเข้าบรมนะครับเส้นบรมขาเข้านะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ยังเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้เรียกรถสักคันเลยนะครับตั้งแต่ผมลงถ่ายทอดสด มานะครับยังไม่มีการเรียก เนี่ยฮะเป็นจุดกลับรถนะครับ ครับผมนี่ฮะ ชมกันไปสักพักนะครับชมกันไปสักพักนะ คงใช้เวลาคงไม่นานนะครับท่านผู้ชมครับ ไปสักพัก เราดูการปฏิบัติงานนะครับดูการตั้งด่านนะครับ เราเน้นนะครับระเบียบนะครับเน้นระเบียบของผบ.ตร.นะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะฮะน้องคนนี้นะครับไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับ โอเคครับอันนี้ความผิดนะครับ <coughs> ครับความนะฮะ น้องคนนี้นะครับ ไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับท่านผู้ชมครับดูนะฮะ ท่านผู้ชมครับดูนะฮะ ก็นะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็ใช้รถใช้ถนนนะครับ ก็ ต้องปฏิบัติตามนะครับระเบียบตามกฎหมายนะครับ พรบจราจรนะครับก็ต้องเคร่งครัดนิดนึงนะครับก็ต้องใส่ หมวกกันน็อกนะครับให้เรียบร้อยนะครับพกใบอนุญาตขับขี่นะครับอุปกรณ์ส่วนควบนะฮะท่านผู้ชมครับ นี่นะฮะน้องนี้ก็จะโดนนะครับใบสั่งเรียบร้อยนะครับ ก็ว่ากันไปครับว่ากันไปนะครับผิดก็ต้องยอมรับผิดนะครับท่านผู้ชมครับ <coughs> ครับ <coughs> นี่นะฮะ <coughs> ครับ ครับเดี๋ยวผมจะ ในการตั้งด่านนะฮะ นี่ฮะ
อันนี้เนี่ยกันดิครับผม มาจากไหนกันเนี่ย
เอาละครับ สำนักข่าว
ดีแล้วที่ทำ
ครับครับ
นะช่วยกันนะ เพราะนโยบายนายให้จับไม่สวมหมวกอะไรก็ถือว่าโอเค
ก็ รณรงค์ครับรณรงค์นะครับรณรงค์
ครับผม
ให้ประชาชนนะครับเคารพกฎหมายนะครับ
ครับผม ครับผม
จราจรนะฮะเพราะว่าตอนนี้ประชาชนก็ยังว่าแล้วแหละตั้งแต่วันที่15พฤศจิกายนเนาะ
ครับ ครับผมครับ
664มาผบ.ตร.ท่านก็ได้มีความกำชับมาว่าให้กวดขันวินัยจราจรนะครับว่าการวิ่งรถ ประชาชนนี่จะขาดวินัยมากการขับขี่รถพวกไลเลอร์อะไรเงี้ยนะฮะวิ่งบนฟุตบาทอย่างนี้เนาะ
ครับผมใช่ ปัญหาเยอะมากย้อนสอนอะไรโอ้โหวุ่นวายนะ
ครับปัญหาเยอะฮะ ครับครับ เข้าใจ
แต่หลังจาก
อืมอืม
มีคำสั่งก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว
อืม ครับครับ
อาจจะเริ่มไม่เริ่มสวมหมวกเริ่มอะไรขึ้นนะครับผมที่ว่า
อืมอืมดีครับดีครับเอ๊ะมีว่าการว่ากล่าวไหมมีอะไรไหม
ก็บางที
ในการว่ากล่าวผมไม่ถ่ายหน้าท่านนะผมถ่ายเสียงเฉย
ครับผม ก็บางทีก็ต้อง
อืม
มาดูว่าคนในพื้นที่ใกล้ๆบางทีมันเป็นความเคยชินประมาณนี้เราก็ต้องบอกว่าเอ้ย
อืมอืมอืม อืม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 ใช่ใช่
ไม่ได้นะถึงจะพี่อยู่แถวนี้แต่พี่ก็ต้องดำเนินการ
อืม อืมอืม อืมอืมครับ
ทำให้ถูกต้องนะครับเพราะเดี๋ยว
อืมดีครับ
พวกผมจับขึ้นมาเดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นว่านู่นมานี่อีกเดี๋ยวมันดูไม่ดีเพราะฉะนั้น
อืมอืม และเป็นการ
ครับผม
การว่ากล่าวเนี่ยจริงๆเนี่ยนะฮะมันจะมีสมุดบันทึกไว้
ใช่
ของท่านมีไหมพี่ดาบ
อ๋อไอ้ทีนี้มันธรรมดาตอนเนี้ยตามนโยบายการว่ากล่าวตอนเนี้ยเราสามารถว่ากล่าวได้เลยไม่เป็นไรครับ
มัน อืม อืม ไม่จริงๆอ่ะผมจะแนะนำนะว่าการว่ากล่าวแต่ละครั้งเนี่ยต้องมีสมุดสีเขียวไว้สักเล่มหนึ่งเขียนชื่อที่อยู่ข้อหาอะไร
คือกะไม่ซ้ำคือรอบนี้ว่ากล่าวรอบหน้าคือผมต้องจับคุณแล้วนะประมาณนี้อ๋อ
ใช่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 มันมีสภ.สัพพยานนะ
เข้าใจ ครับผม
สัพพยานก็ทำมาก็จะมีสมุด คือว่ามันชัดเจนมาก
ครับ
มีสมุดเล่มหนึ่งไว้ว่าถ้าว่ากล่าวก็เออไปก็
คือตอนเนี้ยบางทีตอนนี้เขาเรียกว่าเป็นการป้องปรามเฉยๆเพราะว่ามันเป็นการที่เรียกว่าหนึ่ง
อืม อืม อ่าฮะอ่าฮะครับ อืมอืม
ตอนนี้คือใบขับขี่อะไรเนี่ยก็เรียกว่าเรียกเก็บไม่ได้ประมาณนั้นครับแต่เราก็ค่อยพยายามที่เรียกว่านายเขาสั่งมาเนี่ยคือต้องการให้ป้องปรามเฉยๆ
อืม ครับใช่เข้าใจครับ ครับ อืม อืมฮึ
อาจจะไม่มีผลอะไรมากมายแต่คือ
ครับ
ช่วยจับให้
อืม
ประชาชนรู้สึกว่าเอ้ยนี่มันผิดนะมันอันตรายนะประมาณนี้
อืม อืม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 ครับ
ก็เท่าที่เราอันนี้ก็คือเราค่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปให้เขาดูว่ามันสิ่งที่ดี
ครับครับดีครับดีครับทำยังไงให้ได้ใจประชาชนนะครับการว่ากล่าวตักเตือนนี่พรบมาตรา140เนาะมันก็ว่ากล่าวตักเตือนได้หรือ
ใช่ครับ ครับผม ก็บางทีเราก็
อันนี้ก็ได้
บางทีตอนนี้อย่างใบสั่งเนี่ยถามว่า
นะ อืม
ตอนนี้ที่เราออกไปก็เหมือนการตักเตือนไปในตัว
ครับ ครับ
จะถามว่ามีผลไหมตอนนี้คือ
อืม อืมอืม
พอยึดใบขับขี่ไปได้มันก็บังคับใช้ก็
ครับ
ถ้าไม่มีผลเท่าไหร่บางคนก็
อืมครับ
มาเสียก็ปรับบางคนไม่เสียก็ปรับมั่งบางคนก็ปรับละเลยมั่ง
อืมครับ ครับครับ
ก็ถือว่าถัวๆหยวนๆกันไปแต่เราก็
เดี๋ยวนี้ทาง
ดูมาตรการขนส่งให้อีกทีนึง
ไม่ตอนนี้ทางอะไรนะไอ
นะครับผม
ท่านกำลังร่างอันนี้อยู่อะนะว่าฉบับที่13เนาะที่ฉบับที่ 12อยู่ฉบับที่ 13แก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยมันจะมีบทลงโทษเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอีก
ครับผม ครับผมใช่ใช่ ครับผมเพราะว่า
ภายในปีนี้ท่านเอกราชยิ่งสำกัดอะนะ
ใช่ใช่เพราะว่า ยอมรับว่าตอนนี้คือตั้งแต่ท่านยกเลิกการเรียกเก็บใบขับขี่เนี่ยก็เป็นผลดีกับประชาชน
อืม อืม ครับ อืมอืมครับ อืมฮึ
แต่ในการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยก็อาจจะไม่เป็นผลดี
อืม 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 ครับ
ก็หนึ่งถ้าประชาชนทำผิดมากขึ้นประมาณนั้นเราเข้าใจนะแต่ถามว่าส่วนตรงนี้ก็เราบูรณาการช่วยกัน
อืมอืมครับ ครับ
นะช่วยกันระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนก็ผมว่าโอเคนะ
ครับช่วยกัน ครับครับ
แต่ก็มันก็ค่อยๆค่อยปรับปรุงค่อยๆช่วยเหลือกันไป
ครับ ครับ
คนผิดให้มันน้อยลงก็โอเคแล้วก็
อืม ครับลดลงไหมลดลงอยู่ไหมลดลงดีขึ้นนะ
ดีไป ก็ดีขึ้นนะตั้งแต่ นายเขาบอกว่าตั้งแต่นายกก็สั่งให้ไรเดอร์มันในนี้ขึ้นก็ว่าโอเคนะผมว่าโอเคนะ
อืม อืมอืมอืม เออโอเคครับครับเห็นด้วยครับผมเห็นด้วยทางสำนักข่าวหนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวอาชญากรรม
ครับผมเห็นด้วยเห็นด้วย เราก็มาช่วยกันเนี่ยพี่ช่วยกันก็ดีก็โอเค
ก็ รณรงค์นะฮะให้พี่น้องประชาชนเรา
รณรงค์ครับผม
เคารพกฎจราจรนะครับ
ครับผม
ไม่ทำผิดกฎจราจรต้องสวมหมวกนิรภัยติดป้ายนะครับอุปกรณ์ส่วนควบนะฮะไม่ว่า
ครับผม ครับ ครับผม
ไปสอบถามผมว่ารถผมเสียหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับที่ว่า
อะไรต่างๆนี้ให้พร้อมให้เรียบร้อยกันแล้วกันนะครับเพราะชีวิตของท่านเอง
ครับผมยินดียินดีพี่ครับผมเช่นเดียวกัน
นะครับเพราะชีวิตของท่านเองด้วยนะฮะครับ แล้วก็ฝากทางพี่ดาบนะครับทางจรกลางเนาะจรกลางเราเนาะ
ครับผมครับผม ครับผมจราจรกลางครับ
เป็นพี่น้องนะครับก็ว่ากล่าวตักเตือนหรือ
ครับผม ครับ
ทำยังไงก็ได้ให้ประชาชนพิมพ์ใจ
ก็พยายามช่วยกันเข้าใจครับเราช่วยกันหนึ่งเราได้มา
นะครับช่วยกันนะครับนั่นเองครับ ดีครับ
นี้คือหนึ่งคือเราได้บอกเฮ้ยนี่คุณ ผิดนะ
อือฮึ
อาจจะคุณจะอุบัติเหตุคุณอาจจะไม่ปลอดภัยก็พยายามช่วยกันช่วยตักเตือนช่วยบอกไปเขาก็
ครับ อืม ครับ ครับ ครับผม ดีครับว่าโอกาสหน้านี่ผมว่ามีสมุดเล่มหนึ่งไว้ก็ดีนะ
ให้มันดีขึ้นเนี่ย ได้เดี๋ยวดูนโยบายของ
ลงชื่อลงทะเบียนไว้เอ้ยทะเบียนคันนี้หรือเปล่าทะเบียนนี้หรือเปล่าเราจดไว้ใช่ไหมฮะถ้าซ้ำเอาเลยครับ
ครับผม บางที
นะเงี้ยดีจัง
นายเขากำลังคิดอยู่ตอนนี้นายเขาก็เริ่มคิดไปเรื่อยๆว่า
โอเคครับ อืมครับ
ค่อยๆเพิ่มมาตรการเพิ่มอะไรยังไงก็ได้ให้มันอยู่ในกฎในระเบียบ
ครับ ครับครับอืม ครับ
ก็โอเคว่าดีครับพี่ดีครับพี่
ได้ครับดีครับดีครับครับครับช่วยกันครับช่วยกันช่วยกันอันนี้ของบจรกลางด้วยไหมอยู่นี่ได้ไหม
ครับผมครับผมโอเค ครับจราจรกลางครับคู่ขนานลอยฟ้าครับพี่ครับผมครับ
ลูกหนานรถไฟนะอ๋อครับครับโอเค
โอเคเดี๋ยวมูฟแล้วพี่นะโอเคครับผมขอบคุณมากครับพี่ครับครับผม
ขอบคุณมากครับผม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ ทางเจ้าหน้าที่จราจรกลางครับคู่ขนานลอยฟ้านะครับก็ได้ เสร็จสิ้นภารกิจนะครับเก็บด่านไปที่เรียบร้อยนะครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมขอบคุณทางแฟนเพจหนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวอาชญากรรมนะครับ ที่เฝ้าติดตามนะครับการปฏิบัติงานนะครับนำเสนอการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะครับแต่ละพื้นที่นะครับว่าถูกต้องตามระเบียบ ของตล.หรือไม่นะครับอย่างไร ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ครับผมหนุ่มสารยาผู้สื่อข่าวหัวหน้าผู้สื่อข่าวภาคสนาม รายงานจากพุทธมณฑลสายหนึ่ง สวัสดีครับ